เรากำลังจะเดินทางไปที่ เนินช้างศึก กับอุโมงค์เหมืองแร่ ซึ่งปกติเขาก็จะมี รถวิ่ง แบบ เป็นรอบ วันนี้เราเราจะไม่ได้อยู่ถึงเย็นนะเราจะกลับก่อน เพราะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีการเหมาไปฮะ เป็นรถสองแถวส่วนตัวฮะ น่าจะประมาณสักสิบกว่าที่นั่งแต่เราก็สามารถนั่งกันมาได้แบบสองคนแบบ สบายๆ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่เห็น นี่เป็นการตัดใช่
ถึงชื่อว่าอุโมงค์ผีหลอกอ่ะ
<laughs> เขาเขาเกี่ยวอะไร สมัยก่อนเขาเข้าไปใช่ไหมฮะเข้าไปแล้วก็มัน มันเวลาจะเข้าแล้วเข้าง่ายอดออดยาก
ข้างในมีไฟไหมหรือไม่มี
ไม่มีครับต้องต้องเอาไฟฉายโทรศัพท์
อ๋อ โอเค เย็นดีนะ โอ้ยมืดเลย
มองเห็นไหมครับ
อ๋อพอดีตัวคนเลยเนาะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเหมือนมีลมโชยออกมามันมีปล่องลมเหรอ่ะ
ครับใช่
อืม
อันนี้ตอนอันเนี้ยเขาก็ไม้มาค้างไว้
อ่า เออ
เพราะว่ามัน
การถล่มเพื่อความปลอดภัย
ใช่ใช่
โอ้โหหินก็เริ่มได้ร่วงมายุ่งเลยนะ
ครับอยู่
เออ เออแต่แต่อุโมงค์แคบแต่หายใจสะดวกดีเนาะเออแปลกดีอะ
ครับ แต่ถ้าถ้าลึกเข้าไปก็มันก็
อาจจะอึดอัดนะเออเออ
หายใจยากยากหน่อยครับ ครับออกซิเจนไม่พอไง
มัน มันมีหลายประตูแยกใช่ไหมคะข้างใน
ใช่ครับ
มันมี จากจากตะกี้นี้มันแยกไปหลายรูแต่ทางเข้ามีรูเดียว
แยกไปแล้วลูกใช่ครับ
อ่า
เขาก็แยกขุดเข้าไปเรื่อย
เพราะว่าตอนตอนที่ทางเข้านี่อาจจะเอ๊ะใครเป็นคนรู้ว่ามันต้องอยู่ตรงนั้น
ครับ อันนี้เข้ามาแล้วก็มันมีทะลุทะลุด้วย
ถึงขุดเข้ามา อ๋อหรือว่าเขา ไอ้ไอ้รูนี้มันก็คือสายแร่หรือเปล่าที่เขาขุดเข้ามาขุดตามมาเรื่อยมาเรื่อยไปตรงนั้นสายแร่มันแยกพอดี
ครับครับต้องห้าแร่อย่างเดียวคุกคุกคุกแร่แร่แร่ออก
ๆนี่
มันก็ใส่กระสอบดีเนี่ยครับ
นี่ นี่นี่
อ๋อ
แล้วก็เอาแบนลงไปข้างล่าง
อ๋ออัน
แบนลงไปข้างล่างแล้วก็ ต้องเป็นร่องน้ำอีกที
อ๋อ เอออันนี้ก็เทียนอันนี้อันนี้อ๋อน่าน่าจะรุ่นใหม่แล้วมั้งอันนี้เขามาติดไว้ให้ให้แสงสว่างแล้วมั้ง
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อืม ตรงไหนคือแร่ก็ชี้ดูเลย
อืม
นี่มีตะเกียงด้วยนี่
นี่ฮะ ทุกนี้ก็มี
อ๋อไอ้สะเก็ดสะเก็ดอะไรพวกนี้ป่ะใช่ไหม
ครับมันมีในซอยมันต้องล่องน้ำอีกครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
ล่องต้องล่องน้ำทีหนึ่ง
มันมันคือแร่ดีบุกใช่ไหม
ที่จะ ใช่ครับคุณได้ดี
คือคือแสงวาวๆนี้ป่ะใช่ไหมอันนี้ไหมหรือหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันตุ่มดำๆต้องต้องละน้ำเอาเอาเอาน้ำมาล้าง
อ๋อดีบุกจะดำ อ๋อต้องทุบออกมาก่อน อ่า แต่แต่พอถึงจะถึงทางออกแล้วก็สบายใจกว่าเนาะใช่ไหม
ครับ ครับใช่ฮะ
สบายใจกว่าอยู่ตรงไหน อุโมงค์ที่เขาขุดแร่กันฮะ เป็นแร่ดีบุกฮะ แต่ตอนนี้เขาห้ามขุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นเขตอุทยานฮะ เป็นรูเป็นอุโมงค์ขุดแร่ และรูแบบนี้ก็เห็นมีหลาย ๆ ที่ ฝั่งตรงข้ามผมก็มีฮะ มีรูเป็นรูรูเป็นถ้ำเล็ก ๆ แบบนี้ฮะ เป็นลักษณะการขุดแร่ฮะ เป็นแร่ดีบุก Amazing มหัศจรรย์มาก ถ้าไม่มานี่เสียดาย
ใช่ชื่อใด
<laughs> ดีที่มาก่อนที่จะกลับ ตรงไหนฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เนินช้างศึกกันต่อ
ครับ
นะ
อืมครับ
เออไปชมวิว จุดชมวิวที่สามารถมองเห็นฝั่งพม่าด้วย
ครับใช่ใช่
เออใกล้ๆกัน ตะกี้มันก็มีทางเดินเล็ก ๆ เดินขึ้นไปได้ฮะ แต่เขาบอกว่าเหนื่อย เดินลำบากฮะ นี่ขนาดคนพื้นที่ยังบอกลำบากแล้วก็ เราก็ควรเชื่อเขาว่า ไปรถดีกว่า ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วเนินช้างศึก นี่คือบ้านอีต่องตรงปลายมือผมเนี่ยใช่ไหมถูกไหม
ครับครับใช่
แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือฐานทัพพม่าฮะเพราะนั้นตรงนี้คือเขตชายแดนเขตติดต่อ
ใช่ ทำมา
แล้วก็จุดสังเกตว่าเขาแบ่งตรงไหนก็คือดูที่
ที่ฝั่งข่าว
สันเขา ฮะสันเขาลูกเนี้ย
เป็นยาวเลย
เลยสันเขาฝั่งนี้มาก็เป็นคนของไทย
คนไทยใช่
ฮะ สันเขาฝั่งนู้นก็เป็นของพม่าฮะ
เป็นของเรา
แล้วมองเลยไปอีกนิดนึงฮะ ตรงเลยมองสันเขาไปก็เป็นโรง แยกแก๊สของพม่า ไม่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่โรงแยกแก๊สอ่ะเป็นไอ้พวกวาล์วกงวาล์วแก๊สอะไรของเขานะเออเพราะก่อนก่อนที่จะส่งเข้ามาในไทยฮะ
พวกเราครับพวกเราครับ พวกเรา ไม่ใช่ใช่
เขาเขาต้องผ่าน station ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยส่งเข้ามาอีกไทยทีทีหนึ่งฮะ
มาเก็บตรงนี้ก่อน ใช่ใช่
เลยบ้านอีต่องมา ทางซ้ายมือของจอเนี่ยฮะ เนี่ย ตรงกลางจอเนี่ยคือ ฐานทัพพม่าครับ เลยมาอีกนิดนึง อ่านี่ก็คือสถานี แก๊ส ของพม่าก่อนที่จะส่งเข้ามาในไทย